ข่าวภาษีกดดันทองคำระยะสั้น แต่เพิ่มความเสี่ยงสหรัฐระยะยาว
เชียงใหม่เตรียมลุกเป็นไฟ เสาร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ Uhas ยกคลังความรู้ทองคำมาไว้ตรงหน้าคุณแล้ว 4 เวิร์กช็อปจัดหนัก การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน AI EA กราฟเปล่า และเทคนิคสุดล้ำ พร้อมอัปเดตเครื่องมือใหม่ล่าสุดจากทาง Uhas ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถทำกำไรจากการเทรดทองได้ และลุ้นรางวัลมากมายรวมมูลค่ามากกว่า 100,000 บาท นี่คืองานสัมมนาสอนเทรดทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเคยจัดในภาคเหนือ อัดแน่นด้วยเนื้อหาพร้อม Networking Party ที่พูดมาทั้งหมดนี้คือฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ที่นั่งมีจำกัดครับ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจสามารถกดลงทะเบียนได้แล้วตอนนี้ ลงทะเบียนก่อน รับสิทธิ์ก่อน แล้วพบกันครับที่โรงแรม Marriott Chiang Mai เสาร์ที่ 31 พฤษภาคม แล้วการเทรดทองของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
กล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก Uhas ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้พบกับผมกายกฤษณะในรายการวางแผนเทรดทองคำนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน Uhas ทุกๆท่านด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับย้อน recap เมื่อวานกันนิดนึงดีกว่านะครับผมก็สำหรับตัวของราคาทองคำเนี่ยเขาก็ได้มีการนะครับเปิดมาที่บริเวณราคา 3,316 นะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปที่บริเวณ 3,345 นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถยืนได้เนาะแล้วก็ทิ้งตัวลงมารุนแรงเลยนะครับประมาณ 65 เหรียญนะครับไปจบที่ 3,279 นะครับนี่ช่วงนี้เนาะนะครับก่อนที่จะปรับตัวแล้วก็ไปปิดที่ราคา 3,294 นะครับก็เมื่อวานนี้ที่มีการปรับตัวลงมาก็คือความคาดหวังของนักลงทุนนะครับในข่าวของสหรัฐอเมริกาที่เขามีร่างกฎหมายในเรื่องของการลดภาษีนะครับซึ่งการลดภาษีตรงเนี้ยก็กดดันราคาทองคำเนาะทีเนี้ยข่าวการลดภาษีเนี่ยจะเป็นการทำให้ค่าเงินแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆเนาะกดดันราคาทองคำนะครับแต่ทีเนี้ยในระยะยาวเนี่ยจะเป็นการเพิ่มขึ้นของหนี้สาธารณะของสหรัฐให้เพิ่มขึ้นในระยะยาวได้เนาะตรงเนี้ยครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองในระยะยาวได้อีกนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มงบประมาณรายจ่ายด้านกลาโหมและความมั่นคงทางชายแดนที่เพิ่มขึ้นด้วยของสหรัฐนะครับสำหรับราคาทองคำวันนี้ทำอย่างไรได้บ้างนะครับผมก็สำหรับวันนี้ราคาทองคำเนี่ยเปิดมาที่บริเวณ 3,294 นะครับแล้วก็ขณะนี้เวลาที่ผมอัดเนี่ยก็คือ 9:02 น.นะครับในตอนนี้นะครับผมถ้าเราดูใน Time Frame Day เนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขามีโอกาสเนาะที่จะเป็น sideway down นะครับแล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยเฮ้ยถ้าเขากลับขึ้นไปอีกรอบเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะปรับตัวลงเนาะจริงๆมี trade setup อยู่ 2 แบบเนาะมี trade setup ที่เป็นขาลงนะครับถ้าเป็นขาลงเนี่ยเขาก็จะทำสวิงที่บริเวณราคา 3,345 เนาะถ้าขึ้นไปอีกรอบหนึ่งมีโอกาสที่เขาจะปรับตัวลงได้เนาะที่บริเวณ 3,350 3,375 แนวนี้น่าสนใจนะครับในการปรับตัวลงเนาะแต่ทีเนี้ยใน time frame ย่อๆของเขายังคงเป็นขาขึ้นนะครับแนวที่น่าสนใจเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน 3 แนวเนาะนะครับผมก็คือราคานี้เลยบริเวณแนวรับจิตวิทยาที่ 3,300 นะครับแล้วก็ถ้าหลุด 3,300 ได้เนี่ยก็จะมี low นี้นะครับที่น่าสนใจเนาะก็คือ 3,282 นะครับหลุดได้เนี่ยก็เราจะมีแผนรอรับอีกทีเนาะที่บริเวณ 3,250 ตรงนี้นะครับก็แต่ละโซนเนี่ย SL สัก 1,000 จุดเนาะแล้วก็ TP 500 1,000 1,500 จุดตามลำดับนะครับหรือว่าใครลุ้นถือยาวเนี่ยก็เลื่อน trailing stop ขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับข่าวกล่องแดงไม่มีนะครับผมแต่ว่าเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับดังนั้นเนี่ยก็เทรดด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับและนี่คือแผนเทรดทองสำหรับเช้าวันศุกร์แบบนี้นะครับเน้นย้ำลงทุนมี TPL ชัดเจนนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับมีคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ยสามารถร่วมพูดคุยได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมกายกฤษณะขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หน้าสวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด